โอ้โห
โอ้มาพอดีเลย
กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยเชฟอาร์ตวันนี้ทำเมนูอะไรครับผม
เก่งจังเล ย
วันนี้จัดปลาหมึกผัดผงกะหรี่แล้วก็ไก่ทอดสูตรพิเศษให้ครับ
ว้าว
เฮ้ยอาร์ตพี่มาอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวนี้คุณทำอาหารเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
จะบอกว่าเรื่องทำอาหารไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับเพราะว่ามีตัวช่วยใหม่
อ๋อ
นี่เลยครับแม็กกี้ Easy Cook ซอสผัดพริกกระเทียมและซอสสามเกลอแค่ฉีกซองนะเทแล้วก็ทำอาหารอร่อยได้ง่ายได้ไวเลยครับ
เฮ้ยง่ายๆแค่ซองเดียวอย่างเงี้ยจบเลยเหรอ
แค่นั้น ไม่ต้องไปหาแบบอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเนาะ
ใช่
คือจริงๆฝรั่งงงมากเลยนะถ้ามันทำได้ง่ายขนาดนี้ฝรั่งก็ทำได้สิใช่ไหม
นี
ถูกต้องใครๆก็ทำได้นะครับคือเราก็ทำได้หลายเมนูด้วยอย่างนี้ปลาหมึกผัดผงกะหรี่อันนี้อาร์ตใช้แม็กกี้
่ ครับ
Easy Cook ซอสผัดพริกกระเทียมคือจัดจ้านถึงเครื่องคือในซองนี้เขาจะมีชิ้นพริกกระเทียมสับรวมให้ในซอสเข้มข้นคือซองเดียวเลยไม่ต้องปรุงเพิ่ม
คือนั่นคือซองเดียวเลย
ใช่ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ
นะต้องบอกเลยว่าหอมมากๆเลยทีเดียวนะจานนี้ดูจากสีสันนะจัดจ้านมากๆเลยเดียวขอชิมนิดนึงได้ไหม
เอาเลยพี่
ขอชิมนิดนึง
เป็นไง
อาร์ตอร่อยมาก รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องมากๆอาร์ต
ฝรั่งทำไม
ฝรั่งกินไก่
ฝรั่งอยากกินไก่ทอดนะฝรั่งอยากกินไก่
ฝรั่งจะกินไก่
ทืบเท้าเป็นเด็กเลยฝรั่งอ่ะ
เอ้ย
พี่ชิมเลยแล้วจะบอกว่าเมนูไก่ทอดจานนี้นะนี่ใช้อันนี้แม็กกี้ Easy Cook ซอสสามเกลอเป็นซอสที่เข้มข้นที่รวมกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกละเอียดเลยนะอยู่ในซองเดียวใช้ง่ายสะดวกแค่ฉีกเทหมักไก่แล้วเอาไปทอดก็อร่อยแล้วแค่นี้เอง
หอมกลิ่นหอมมากแล้วก็
หอมมากหอมมาก
หนังกรอบจูซี่มากๆต้องขอบอกเลยอย่างเงี้ยอยากมีติดบ้านบ้างคุณป๋อหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ยอยากจะกลับไปแล้วทำให้ลูกให้เมียได้กิน
ครับผม
ง่ายมากซื้อได้เลยที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปครับหรือว่า 7-Eleven คือตั้งแต่มีแม็กกี้ Easy Cook นะอาร์ตไม่กลัวและคือทำเมนูไหนก็อร่อยทำกี่ครั้งรสชาติมันก็เหมือนเดิม
ไป
เอาไปกินเลย
เราไปหาที่กินกันเลยดีกว่าไป
เตรียมตัวไปแล้วผมช่วยไหมผมช่วยไหม
กันเลยไป พี่แหม่มกับพี่หมิวนี่สนิทกันนานยังฮะ
ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆแหละ
อ่า
ก็รู้จักเขาอะแต่ว่าไม่สนิทเท่าตอนเป็นพิธีกรด้วยกัน
ค่ะ เออ
คือไปเพื่อไปคุยกัน
คุยกันเรื่องอะไรพี่
คุยกันทุกเรื่อง
คุยกันทุกเรื่องแต่พอเสร็จวันแล้วจำอะไรไม่ได้สักเรื่อง
จำไม่ได้ว่า
ไม่แต่อยากจะถามสิ่งหนึ่งคือเจอกันมาตั้งแต่เด็กๆคือหัวข้อในการพูดคุยในยุคนั้นกับในยุคนี้คือต่างกัน
ตั้งแต่เป็นมา โอ้เปลี่ยนมาเรื่อยๆเลย
ยุคนี้พี่คุยกันเรื่องอะไรเวลาเจอกัน
เรื่องลูก
นี่ไงเห็นไหม
อันนี้ติดลูกมา5
ที่สุด
โมงเย็นเธอ
ใคร
ทุกอย่าง
เอาอีกรอบ
ละคร
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใครเอามีดออกไปทีนี้วะ
ขอหยุดก่อนนะคะคุณแหม่มตอนนี้ลูกกำลังจะหยอดเหรียญลูกกำลังจะหยอดเหรียญ
เออโทรศัพท์
เออ
แหม่มต้องไปโทรศัพท์ทุกคนต้องรอ
ไม่มีมือถือนะหยอดเหรียญจากโรงเรียน
ทุกคนต้องรอเพราะว่าเวลา
อ๋อเหรอ
ไม่โรงเรียนประจำ
ที่อังกฤษ
อย่างลูกจบแล้วลูกตอนนี้ก็ถือว่าเป็น Gen Z ใช่ไหมการเลี้ยงลูกมันยากมันง่ายมัน
ก็เด็กผู้ชายอะเนาะพอรู้พอมาเป็นลูกแล้วเราก็แบบว่ารู้จักผู้ชายมากขึ้นอะ
<laughs> ยังไง
<laughs> มันก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะมันก็
มันเป็นยังไง ใช่
แต่เราเลี้ยงไม่เหมือนแม่เลี้ยงเราแม่เลี้ยงเราดุแล้วก็ห้ามนู้นห้ามนี่แต่ของเราห้ามยิ่งทำ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องพูดตรงกันข้ามต้องเป็นเพื่อนเขาพูดตรงกันข้ามหมายถึงว่าถ้าไม่อยากให้เขาทำอะไรก็ต้องพูด
อ่า อีกอย่างหนึ่ง
อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะเจาะทุกรูเลยอ่ะเอ้ยดีผู้หญิงคนนี้ดีเอามาเข้ามาสิอย่างเงี้ยเหรอแบบเจาะตรงนี้
แล้วผู้หญิงด้วยนะเจาะทุกรูเลย
เจาะทุกรูเลย
เจาะอะไรเจาะอะไรครับพี่อ๋อเจาะจมูก
เจาะจมูกเจาะหูเจาะอะไรก็
เจาะรูหู
หูจากจมูกอะไรอย่าง
ว่ากันไป
เอ๊ะเราก็คิดแค่นั้นนะมาไปเจาะที่อื่นได้ด้วยเหรอวะ
นี้
อ่ะงั้นย้อนนิดมาพี่หมิวตอนที่หมิวถูกแม่แมวนี่เลี้ยงเป็นยังไงตอนนั้นเอาตั้งแต่ตอน
ดุใช่ไหม
ดูแต่นี่ก็ดื้อเงียบไม่ใช่เด็กดีอะไรหรอกจ้างภาพไปอย่างนั้นสมัยนี้พูดได้แล้วเพราะ 50
แต่พูดได้ เอาที่สบายใจตอนนี้
เที่ยวก็เที่ยวกลับมาแม่ก็แบบว่าเมื่อสมัยก่อนนี่เที่ยวถึงตอนตีสี่ตีห้าได้นะตอนแต่เราเริ่มเที่ยวตอนจบตอนมหาลัย
อ่าก็คือโตระดับหนึ่งแล้วอ่า
ตอนทำงานแล้วขับรถแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เราก็จะแบบดุแต่ก็ทำงานแล้วกลับมาแม่ก็ต้องลงมาเปิดตู้เย็นตอนเวลาที่เรากลับบ้านทุกที
อ่าไป
เข้าใจป่ะ
แม่แมวเขาเลี้ยงคุณกับกล้วยนี่คือยังไง มีกล้วยอย่างเดียวเลยเหรอ
เป็นคนชอบกินขนม
อ่า
แล้วอ้วนแม่ไม่ชอบให้อ้วนแล้วเมื่อก่อนเนี่ยแม่ฉันน่ะบอกฉันว่าห้ามน้ำหนักเกิน50แม่ไปดูหมอมาเมื่ออย่างนั้นเนี่ยงานการยังไม่รุ่งเรือง
อืม
โอ้โห
อ๋อ
เชื่อ โง่
โอ้
อะ
ไม่ใช่โง่น่ารักเชื่อฟังพ่อแม่
ไม่ใช่ กตัญญูกตัญญู
เชื่อฟังผู้ใหญ่
ไม่พี่ก็ซุกขนมไว้ตามที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ยังกินของพี่อยู่แต่ก็ให้น้ำหนัก50 ไว้
แต่ว่าเขา หมายความว่าตอนนั้นเป็นดาราแล้วใช่ไหมใช่ไหมทำพูด
ใช่
ไม่อยากให้ตัวใหญ่ใน
ง่ายๆว่า ในวงการ ก็ต้องผอมๆ
ต้องดูแล
ใช่ในยุค
ออกทีวีสมัย
ต้องควบคุม
นั้นต้อง
ก่อน
น้ำหนักให้เท่านี้
ควบคุมน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินมาขนาดว่าพี่ไก่วรายุทธเคยเล่าให้ฟังว่าพี่หมิวเนี่ยเคยต้องเอาใส่วัดมาวัดหน้าจากแก้มซ้ายไปแก้มขวา
โอ้ยเดี๋ยวจริงจริงเหรอคืออะไร
ไม่รู้เขาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่าเขาเป็นคนมีแก้มใช่ไหมแล้วพี่ไก่เขาก็จะแบบว่าควบคุม
พี่ไก่ ใช่ ใช่
แก๊งนั้นนะเขาจะควบคุมเลยว่าไม่ได้นะอันนี้นี่บวมละ
เขา ใช่
อ้าวแล้วทำไมไม่ฉีดโบท็อกซ์อ่ะ
สมัยก่อน
สมัยนั้นไม่มีอาจารย์ป๋อ
อ๋อ
ตอนนี้แม่แมวไม่ควบคุมน้ำหนักแล้วหมิวกินได
อ๋อขอบ้คุณค่ะ
เอาความสัมพันธ์ของแม่แมวบ้างดีกว่าพี่
เออ พูดถึงเรื่องนี้อยากรู้
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไง
ไม่ใช่กับหลานล่ะพี่กับพี่
อ๋อ
กับหลาน
อะสนิทแต่กับหลานนะเข้ม
คุณ
กับหลานเขา
งวดไหม
ยายก็
ก็เบาขึ้นมาหน่อยนึง
อ่า
เพราะหลานก็จะรู้สมมติไปเที่ยวถ้าวันธรรมดาเราไม่ให้เที่ยวเราก็ จะเอาเท้าไปอังประตูอะถ้าเปิดแอร์แปลว่าลูกอยู่
อ๋อ
แบบ แล้วมันก็มาเฉลยสุดท้ายว่ามันเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้แล้วมันก็ปีนประตูรั้ว
เปิดแอร์ทิ้งไว้นี่ไง
แยบยนเนาะ
ไปเองมาใช่
เออแยบยน
ใช
น่า
น่ะ
่
เอ็นดู
อืม
ตอนมันประมาณ16อะไรเงี้ย16 17อะไรเงี้ยใช่
วัยรุ่นวัยรุ่น
เขากำลังแบบต้องไปเที่ยวแล้วเจอเพื่อนกำลังรักเพื่อนไง
ใช่
อืม
ช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่เขาออกเที่ยวแบบกลางคืน
อืม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วถามเลยเวลาลูกเที่ยวเนี่ย พ่อแม่แบบเครียดไหมเหมือน
แต่นี่
พี่เครียดไหม
พ่อเขาก็เที่ยวเหมือนกันไงก็เลยเป็นพ่อดูแลลูกอยู่
อ๋อพ่อไปเที่ยวด้วยเลย
พ่อไปคุมให้ก็อย่างได้
อย่างนั้น
ก็ดีสิอย่างนั้น
ก็จะดีอีกแบบหนึ่ง
ล้นโลก
สอนกันหน่อยสิ บางคนก็ลูกชายโตขึ้นมาแล้ว วันที่เขาพาหญิงมาเนี่ย
ยังไงอะพี่
คนที่รับอาการอย่างพ่อกับแม่เนี่ยใครหนักกว่ากัน
ฉันชอบทุกคน
เขาพาใครมาเธอก็ happy
ได้หมด
ได้หมึก
ได้หมด
ได้หมดก็คือ
ได้หมึก
จริงๆแล้วเขาก็พามาแนะนำใช่ไหม
ใช่แต่ฉันน่ะเคยไปเรียกชื่อผิดครั้งหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
ไปเขาพาไปดูหนังอ่ะแต่เราเรียกชื่อแฟนเขาผิดเป็นแฟนคนเก่าซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปไหนกับลูกอีกเลย
แล้วเขาเคลียร์ป่ะเขาเคลียร์กับเราป่ะ
ไม่แต่เด็กน่ารักเด็กเขาเข้าใจอะว่าแบบแม่บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย character นี้เราอยู่ได้สบาย
เราอยู่ได้ลูก
อันนี้ดี
ไม่ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลูกพี่หล่อนะเอาจริง หล่อทั้งคู่เลยอ่ะ คนละแบบเลยคือ
มันมีสอง character นะสองคน
คนละแบบเลย
คนละแบบ
ที่สองเขาเป็นนายแบบ
นายแบบใช่ไหม
แต่คนโตก็เรียนจบฟิล์มนะ Liberal Art ใช่เอกฟิล์ม
อ๋อ Liberal Art เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะอยู่วงการนี้แหละ ได้เจอกันแน่ๆของคุณอ่ะของคุณจะเข้าบ้างไหมวงการบันเทิง
ยังไม่รู้ยังไม่ทราบเลยค่ะดูไม่ออกยังดูไม่ออกตอนนี้เขาเรียนก็เรียนหนักอ่ะ ก็เลยยังตอบไม่ได้นะ เรียนหนัก
โอ้ยต้องบอกเลยว่าขอบคุณอาร์ตนะสำหรับอาหารมื้อนี้มากๆเลยทีเดียวนะครับผมทั้งอิ่มทั้งอร่อยสุดๆเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องบอกนะฮะว่า enjoy กับการกินขนาดนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพฟันและช่องปากดีๆเลยนะครับถ้าเริ่มมีอาการเสียวฟันจี๊ดๆแปลบๆเวลาทานอาหารไม่ว่าจะเป็นพวกของร้อนของเย็นของเปรี้ยวของหวานต้องรีบดูแลด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพฟันอื่นๆที่รุนแรงขึ้น
ใช่ครับแนะนำนี่เลยครับยาสีฟันเซนโซไดน์เป็นยาสีฟันที่ทันตแพทย์แนะนำครับสูตรนี้สูตร Deep Clean เนื้อยาสีฟันเป็นเนื้อเจลครับนอกจากจะลดเสียวฟันได้จริงยังมีเทคโนโลยี Foam Boost ครับช่วยทำความสะอาดล้ำลึกลมหายใจหอมสดชื่นยาวนานมอบให้พี่หมิวไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช้ทุกวันสะอาดสดชื่นลดเสียวฟันใช้เซนโซไดน์ Deep Clean ยังไม่หมดครับพี่ยังไม่หมดอย่ามอบกันอีกเยอะ
ตีท้ายครัว